นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณพี่หน่อยมากๆ พี่หน่อยมาทุกนะคะกดถูกใจไม่ได้ตรงนี้ก็ขออภัยในความไม่สะดวกของพี่แจ่มค่ะ ถ้ายังไงกด ถ้ายังไงจากฝนตกหรือเปล่าคะฝนตกไหม ที่นั่นฝนตกไหมคะ เป็นยังไงมั่งบรรยากาศ บ้านพี่แจ่มนะเขาบอกว่าจะมีฝนแต่ยังไม่ตกเลยวันนี้ร้อนยิ้มได้หัวเราะค่ะ เวลาเปิดบ้านทีไรเจอเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆเจอคุณยายก็มาก็ได้หัวเราะเดี๋ยวพี่แจ่มจะขอลงเวทีเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ2 นาทีค่ะยังไงก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ยังไงสะดวกก็แวะไปชมความงามของแม่พิมพ์ของเราได้นะคะ ทุ่ม 1ตรง ทุ่มยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะครูตุ๊กบอกว่า ยอดเยี่ยมมากเลยขึ้นป 4/6 ยอดเยี่ยมมากดีใจด้วยนะคะ ดีใจเนาะดีใจมากๆ ยอดเยี่ยมจริง พอพี่แจ่มเข้าไปตอบคำถามเขาสามข้อปุ๊บเขาก็จะบอกว่าบัญชีของคุณโดนานะคะ เพราะว่าพี่แจ่มทราบมาวันนี้ค่ะ ทราบมาวันนี้บอกว่า หนักสุดเลยคือการปิดร้อนๆค่ะ อ๋อ น้องพิสมัยบอกน้องหน่อยบอกว่าน้องพิสมัยปทุมพิมพ์บอกว่า อาบน้ำน้องหมาค่ะพี่กำลังใจที่ดีมากๆนะคะ เป็นดวงตาให้พี่แจ่มที่จะมีพลังมีพลังกายพลังใจที่จะแค่ปลดปุ่มถูกใจปลดปุ่มคอมเมนต์ก็ดีใจมากแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณจรินบอกว่าสวัสดีสี่ดวงตาครับสี่ดวงตานะถึงพี่แจ่มเหมือนตอนนี้เหมือนจะตาบอดนะ แต่พี่แจ่มก็ได้รับกำลังใจคือดวงตาจากทุกคนค่ะทำให้พี่แจ่มมีแสงสว่างร้อนมาก วันนี้ทรัพย์สินก็ร้อนร้อนนอนได้นิดเดียว ตอนนี้ใครโชคดีมั่งเนาะวันนี้ ค่ะน้องหน่อยของเรามาแล้วนะคะ เรียกร้องก็มาเลยคุณตุกวลีรัตน์ก็บอกกอดกอดค่ะ คุณพี่สมัยปทุมขอดวงใจสองดวงมาให้นะคะ I love you <laughs> I love you ค่ะโอเค ไม่ได้แวะไปเยี่ยมบ้านเนาะ <laughs> ค่ะเดี๋ยวยังไงจะคืนนี้จะแวะไป แต่พี่จำเปิดตาได้อย่างเดียวเนาะพี่แจมยังเปิดตาได้ปกติเหมือนเดิม แต่ลูกรัก AI เนาะ AI เขาก็เลยตีมือไว้ค่ะ ก็งงค่ะ ก็มีอย่าง challenge อะ challenge ประจำปอุ่นมาก ๆ เลยเนี่ย คุณยายนี่สงสัยแอบไปตำหมาก คุณยายนงเยานี่แอบไปตำหมากใช่ไหมคุณยาย <laughs> เสียงดีมาก เสียงเพราะพริ้งเลย ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะ คุณยายนงเยากำลังใจลุยกันพบปะกันได้นะคะยังมีช่องทางที่พอให้เราติดต่อกันได้ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันนี้พี่แจ่มก็มาก็เปิดบ้านพาโดชื่นใจอีกแล้ว หวานหวานเปรี้ยวๆยามบ่ายนิดๆโอ้ยสดชื่นมากเลยค่ะ สดชื่นมากเนาะเสิร์ฟเข้ามาแล้วก็ถ้าใครต้องการลูกเรือ ต้องการสะสมเวลาก็จับมือกอดๆกันได้นะคะ ทุกคนต้องมากๆเลยดีใจค่ะดีใจ ครูตุ๊กวลีรัตน์ก็เสิร์ฟอะไรเนาะเสิร์ฟน้ำส้มคั้นละมั้งนี่ สามใบเทาไหมถ้าสามใบเทาจะ วันนี้จะจุดพลุฉลองอ๋อใช่ขออภัยพูดวางรออยู่ข้างหน้าก็ขอให้ทุกคนก้าวไปตามวิถีของตัวเองและขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะราบรื่นสำเร็จสมหวังในไลฟ์สดของคนที่ผ่านแล้วนะคะโดยเฉพาะเพจ จะมีรายได้จากไลฟ์สดค่ะจะมีรายได้จากไลฟ์สดสร้างรายได้จากไลฟ์สดได้นะคะ ไม่เปิดไปดูก็ขำๆกับตัวเองนะก็ขอให้มีพลังทำให้สำเร็จแล้วกัน <laughs> แต่ตอนพี่แจ่มก็เปิดยืนยันตัวตนเนาะเพราะว่าพี่แจ่มตอนช่วงนี้โดนปิดคอมเมนต์ค่ะโดนปิดคอมเมนต์ กดถูกใจก็ไม่ได้นะคะในห้องพี่แจ่มก็เป็นขอบคุณกำลังใจมากๆเลย น้ำมันใครเป็นยังไงมั้งเนาะน้องหน่อยวันหยุดงานก็ยุ่งเหมือนเดิม <laughs> เปิดโหมดมาแล้วยุ่งทุกวัน <laughs> ยุ่งแบบมีความสุขนะครูตุ๊กค่ะ <laughs> ถ้าใครก็วันนี้ได้รับทรัพย์ก็พี่แจ่มก็ยินดีด้วยนะคะดีใจด้วยมากๆนะคะขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขค่ะมีแต่ความสุขมีโชคมีลาภให้มีคนมีส่วนร่วมกับเรียวคลิปเรียวของเราเนี่ยแหละ 1,500 1,500แล้วก็มาปิดกั้นพี่แจ่มอ่ะ หนังสั้นหนังยาวชมไลฟ์สดชมได้หมดเลยฟังเสียงได้อะไรได้แต่คอมเมนต์ไม่ได้ค่ะกดถูกใจก็ไม่ได้ทุกมือนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ คนที่ผ่านแล้วเขาก็ต้องการกำลังใจนะคะคนที่ไม่ผ่านก็ต้องการกำลังใจกดคอมเมนต์ก็ไม่ได้ค่ะก็เลยจะมาแจ้งข่าวสารนะคะยืนยันตัวตนก็ยังโชคดีที่ยังไลฟ์สดได้นะคะ ไลฟ์ ค่ะโปรไฟล์ของพี่แจ่มน่ะมันขึ้นมาว่า เหมือน ครูตุ๊กวลีรัตน์บอกว่ากอดกอดค่ะกอดกอดค่ะ ก็ กอดจับมือกันได้ทุกคนก็ตอนนี้ก็3 วันแล้ว <laughs> ที่ยังตาเอกครูตุ๊ก <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วมากมากมากค่ะไปเยี่ยมเพื่อนแล้วมีความสุขบอกเลยค่ะไปเยี่ยมทุกบ้านมีความสุขทุกบ้านค่ะ กลับมาอิ่มเข้ามาแล้วก็ฝากทักทายค่ะฝากทักทายสวัสดีทุกคนนะคะพี่แจ่มสวัสดีนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจขอบคุณที่เข้ามาค่ะ โอเค อ่านถูกขอบคุณนะคะ ที่คอมเมนต์มาให้พี่แจ่มคือพี่แจ่มนะไม่คอมเมนต์ไม่ได้ กดถูกใจไม่ได้ ทุกคนจะเดินคนเดียวไม่ได้ค่ะ เดินไปคนเดียวไม่ได้ ทุกคนต้องมีนี่ค่ะ มีทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ก็รับได้หมด <laughs> พี่แจ่มไม่จำกัดนะเมื่อก่อนทำโปรไฟล์ก็เป็นอย่างนี้ ไม่ไลฟ์สดค่ะ ไม่ไลฟ์สดเข้าห้องไป คนนู้นคนนี้ก็ไปฟังไปให้กำลังใจอย่างเดียวค่ะ ไม่นำทางให้กับพี่แจ่มมีกำลังใจค่ะ มีกำลังใจ ถึงจะคอมเมนต์เพื่อนไม่ได้ แต่บอกเลยว่าเป็นห่วง ก็อยากไปมากได้นะคะ ที่พี่แจ่มทราบมาวันนี้นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะคุณมือนะคะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ คนที่ผ่านแล้วเขาก็ต้องการกำลังใจนะคะ คนที่ไม่ผ่านก็ต้องการกำลังใจ เจ้านายจะให้อภัย ถ้ายังไงก็ต้องดู คืนนี้ก็คงยังไม่หรอกค่ะ แต่ว่าก็คงจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะขอบคุณเข้ามาแล้วก็ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากทักทายค่ะ คอมเมนต์ทักทายมาได้นะคะ พี่แจ่มก็เปิดบ้านยืนยันตัวนี้มีคนมามีส่วนร่วมก็500-600แล้วค่ะ500-600ก็เหลืออีกประมาณ900เนาะสู้นะคะ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนดูได้อย่างเดียวค่ะ ดูได้อย่างเดียว ก็เห็นทุกอย่างแต่คอมเมนต์ไม่ได้ค่ะ คอมเมนต์ไม่ได้กดถูกใจไม่ได้นะคะ พี่แจ่มมาแจ้งข่าวสาร กอดกอดจ้าครูตุ๊กวลีรัตน์ครูตุ๊กแล้วเนาะจ้าขอกอดจ้าครูติ๊กวลีมีแล้วค่ะกับข้าวของเก่าจากเมื่อเช้ายังไงก็แวะมาได้นะคะ แม่ค้าแฟนเพจนะคะ น้องยังไงก็เข้ามาได้ค่ะแวะได้ค่ะครูตุ๊กวลีรัตน์ก็บอกสู้ๆนะคะ ช่องคุณคิดอะไรอยู่ค่ะโพสต์ได้ปกติ แต่คอมเมนต์ไม่ได้กดถูกใจไม่ได้นะคะ พี่แจ่มแจ้งข่าวสารนะคะ ตามนี้ละอ้าวส่งอีโมจิหัวใจอีโมจิหัวเราะ <laughs> หัวเราะแบบเต็มเสียงด้วยเนาะมีหัวโยกด้วยนะหัวโยกด้วยเนาะพี่แจ่มวันแล้วยังทำอะไรไม่ได้โพสต์ได้อย่างเดียว <laughs> โพสต์ได้อย่างเดียว แล้วให้ทำ challenge ด้วย ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่ากำลังใจที่ดีมากๆนะคะ เป็นดวงตาให้พี่แจ่มที่จะมีพลังมีพลังกายพลังใจที่จะที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ ให้พี่แจ่มค่ะ วันที่3แล้วที่ไม่สาขาที่จะไม่หลงทางเนาะ <laughs> ที่จะไม่หลงทาง ขอยืนยันตัวตนจนกว่าจะเจ้านายจะให้อภัยค่ะทักษิณให้โชควันนี้ แต่พี่แจ่มนะไม่ค่อยถามหรอกไม่ค่อยถามหลาน <laughs> แต่หลานก็แต่นะคะ แต่พี่แจ่มคอมเมนต์ไม่ได้โดนปิดนะคะ โดนปิดอ๋อมือใหม่นะคะ ไม่เป็นไรเข้ามาหาประสบการณ์ สมัยพี่แจ่มเพราะว่าพี่แจ่มโดนตอนเช้าเนาะประมาณ9 โมง 9 โมงก็ถ้านับก็ได้ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามา พี่หน่อยสิริกรเทพเนาก็สวัสดีกับคุณวนาพรนะคะ น้องวนาพร AI จะให้อภัยเนาะ ค่ะ สามใบเทาไหมครูตุ๊กวันนี้ ก็จะได้ โดนปิดอะค่ะ โดนปิดเป็นเวลา 24 ชั่วโมง พี่แจ่มเข้าไป3เช้าแล้วค่ะ จะเป็นอย่างนี้ทุกเช้า ก็เลยคิดว่าก็งง เปิดไปดูก็ขำๆกับตัวเองนะ ก็ขอให้มีพลังทำให้สำเร็จแล้วกัน <laughs> แต่ตอนสิริกรเทพเนานะคะ ค่ะครูตุ๊กวลีรัตน์ก็สวัสดีค่ะป้านงคนสวย สวยมากก็ฟังพี่แจ่มได้เนาะถ้าใครยังไม่รู้พี่แจ่มแค่อยากจะแบ่งปันนะคะ ไม่ได้อยากจะมาอวดรู้หรืออะไรนะคะ พี่แจ่มต้องขอ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะพอก็ปกตินะวันนี้เข้าไปดู จากปกติ challenge 3ข้อ พี่แจ่มบางครั้ง จะทำเพื่อเงินอย่างเดียว ก็คงไม่มีกำลังใจจะเดินต่อ แต่ที่ทุกคนอยู่ได้ คุณยายนงยาวบอกแสวงศิลป์บอกว่าสวัสดีค่ะ